สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Smile นะคะ วันนี้เรามาทำน้ำยาซักผ้ากันค่ะ สั่งของค่ะชุดทำน้ำยาซักผ้าของเพิ่งมาถึงวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะวันนี้
ทำน้ำยาซักผ้าค่ะ
อันนี้คือสั่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างลองเปิดดูหน่อยค่ะ เป็นชุดน้ำยาซักผ้าเหลวใช่ไหม อันนี้เอาออกมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นหัวเชื้อค่ะ
หัวเชื้อของอะไร แกะออกก่อนค่ะ ลองแกะออกก่อน จะได้อ่านชัดๆค่ะ ไหนคะยกมาดูหน่อยว่าคืออะไร เป็น
หัวเชื้อ N70
หัวเชื้อ N70 1 กิโลกรัมค่ะ มีอะไรอีกคะ
S50 ค่ะ เป็นสารขจัดคราบ
LAS 50 เป็นสารขจัดคราบค่ะ มีอะไรอีก ตั้งไว้เลยค่ะ อะไรอีกแกะออกมา เป็น
ผงข้นค่ะ
ผงข้น 1 กิโลกรัมค่ะ หมดยังคะ ลองดูข้างในมีอะไรอีก เอาออกกล่อง หมดยังในนี้หมดยังหมดแล้วนะคะ
กลิ่น
เดี๋ยว
ไฮยีนขาว
กลิ่นเขามีกลิ่นให้เลือกด้วยนะคะ เป็นกลิ่นไฮยีนขาวค่ะ อะไรอีกคะ
อันนี้ก็จะเป็นกันเสียกับผงฟอง
แกะออกมาเลยค่ะ ผงฟองและกันเสียค่ะ น้ำยากันบูดนั่นเอง เราวางรวมกันแล้วมีอะไรบ้าง ตัวนี้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้
LAS ไม่มีปริมาณบอกน่าจะประมาณ 1 ลิตรเนาะ
ใช่
1 ลิตร หรือ 1 อาจจะเป็น 1 กิโลกรัมก็ได้ เดี๋ยวเรามาจัดเรียงดีๆว่ามีอะไรบ้างก่อน นี่ค่ะ มีผงข้นเท่าไหร่
ค่ะ
1 กิโลกรัม
1 กิโล
ตัวนี้เลยค่ะ
หัวเชื้อค่ะ1กิโล
แล้วก็
แล้วก็สารขจัดคราบค่ะ ประมาณ 1กิโล
ประมาณ 1 กิโลหรือ 1 ลิตรเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้
อันนี้จะเป็นกลิ่นค่ะ สารแต่งกลิ่น กลิ่นไฮยีนขาว
โอเค แล้วก็
แล้วก็จะเป็นผงฟองกับสารกันเสียค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พอดีว่ามีเสียงเพลงเข้ามารบกวนนะคะ ก็เลยตัดเสียงเก่าทิ้ง ก็เลยใส่เสียงใหม่เข้ามาค่ะ เสียงของเจ้าของช่องก็เลยหายไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือ ผงฟองนะคะ เราจะละลายไว้ในน้ำเปล่านะคะ 1 ลิตรค่ะ 1-2 ลิตรก็ได้ เขาจะมีข้อมูลบอกนะคะว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ เราจะแบ่งชุด ทำน้ำยาซักผ้าออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือทำไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือการละลายผงฟองค่ะ ทิ้งไว้แบบนั้นเลย ไม่ต้องไปคนไปกวนอะไรทั้งนั้นนะคะ ละลายทิ้งแบบนั้นเลย ต่อมาชุดที่ 2 ค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ เราก็จะมาทำสาร 3 ชนิดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ โดยการคนเบาๆนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผงข้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ผงข้นค่ะ ตัวนี้ N70 นะคะ บีบลงไปให้หมดเลยค่ะ N70 ก็จะมีความเหลวๆข้นๆอยู่นะคะ เหลวข้นๆ เหลวแบบข้นค่ะ แต่ไม่ถึงกับเหนียวนะคะ รูดเอาให้หมดเลยค่ะ รูดหรือรีดค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวสารขจัดคราบค่ะ LAS 50 ค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้ไหม 50 หรือ 50 นะคะ อันนี้ถ้าชั่งน้ำหนักได้ก็น่าจะประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ หรือประมาณ 1 ลิตรนี่แหละค่ะ น่าจะน้ำหนักเท่าๆกัน 3 สารชนิดนี้นะคะ 3 สาร พูดผิดค่ะ สาร 3 ชนิดนี้ค่ะ จะปริมาณเท่าๆกันค่ะ เทออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เทแล้วเราก็จะเอาน้ำกรอกๆลงในขวดแล้วก็มาเทใส่ด้วยค่ะ เป็นการล้างขวดเอาสารออกให้หมดค่ะ ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ การทำน้ำยา ซักผ้าเองไว้ใช้เองในบ้านก็ สามารถประหยัดได้อีกทางหนึ่งค่ะ ได้เยอะมาก อันนี้ชุดนี้สำหรับ น้ำยาซักผ้าเหลว 20 กิโลกรัมค่ะ เราสั่งมาชุดนี้ 280 บาทค่ะ แต่จำราคาไม่ได้แต่อยู่ช่วงประมาณนี้ค่ะ 280 บาท ถ้ายังไงราคาคลาดเคลื่อนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปให้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ชุดนี้นะคะ เพราะว่าชุดที่ทำเมื่อปีที่แล้วนะคะ 289 บาท ของปีที่แล้วจำได้ แต่ของปีนี้จำไม่ได้งงมาก เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ เราก็จะคนสาร 3 ชนิดนี้นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วระหว่างที่คนนะคะ เราสามารถค่อยๆเติมน้ำลงไปได้ค่ะ เพื่อให้คนได้ง่าย แล้วก็สารของเราค่อยๆเข้ากับสารละลาย คือน้ำนะคะ ของเหลวคือน้ำ เพราะว่าผลสุดท้ายก็คือเราจะต้องเติมน้ำลงไป เราจะค่อยๆเติมลงไปทีละน้อยๆค่ะ ทีละขวด 2 ขวดค่ะ
แล้วเราก็จะค่อยๆเทน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ
น้ำขวดที่1นะคะ เราก็เริ่มเทลงไปแล้วค่ะ ค่อยๆค่อยๆเทนะคะ เทเบาๆ เพราะว่าจะทำให้สารที่อยู่ในภาชนะของเรานะคะ เป็นฟอง แล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้วฟองเขาจะขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่สามารถกรอกได้ง่ายๆค่ะ ต้องใช้ระยะเวลา
ก็คนไปเรื่อยๆ
ให้เขาแตกฟองเราถึงจะกรอกได้ค่ะ
ค่อยๆคนนะคะ
แต่เรามีความรู้สึกว่าถังของเราจะเล็กไปนะคะ น้ำ20 ลิตร ไม่ใช่ น้ำ20 กิโลกรัมน่าจะไม่พอ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเปลี่ยนภาชนะเป็นถังที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ ถ้าใครมีไม้พายนะคะ ก็จะสะดวกกว่านี้ค่ะ แต่เราไม่มีไม้พายเราก็ใช้ตะหลิวด้ามยาวค่ะ แต่ก็จะมีความลำบากในการคนนิดนึง เพราะว่ามีความรื่นเป็นฟองติดมือค่ะ ก็จะหลุดมือบ้างอะไรบ้างค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ต้องมีความใจเย็นให้มากที่สุดค่ะ ให้สารทุกตัวละลายเข้ากัน แล้วก็ไม่เป็นเม็ดเป็นก้อนค่ะ
เบาๆเบาๆ
ค่อยๆเติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบ 20 กิโลกรัมค่ะ
คนทีนี้
เนี่ยค่ะ คิดถึงไม้พายเลยค่ะ มีไม้พายติดบ้านก็ดีนะคะ เราไม่มีไม้พายเลยที่บ้าน เนี่ยน้ำเริ่มเต็มถังเราก็เลยเริ่มเปลี่ยนค่ะ เริ่มเปลี่ยนถังที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ ได้เยอะแล้วก็คุ้มค่ามากค่ะ
ขึ้นมา เคลียร์เห็นเนื้อ
เดี๋ยวเราจะซักผ้าให้ดูด้วยนะคะ หลังจากเสร็จนี้ว่ามันสะอาดจริงค่ะ
ไม่พอเลย
ใช้งานได้จริงค่ะ เราไม่ได้ทำขายนะ เราทำใช้เองค่ะ
ตั้งให้ชูแบบว่าให้
เนี่ยเมื่อกี้เราเ
เดียวกันแล้วอย่างนี้นะคะ
ทสารที่
ของมันเยอะ
สาร3ชนิดนะคะ เราเทลงมาแล้วมันเกิดฟองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็กวนได้ต่อเดี๋ยวเราทำเสร็จเราทิ้งไว้ระยะยาวๆหน่อยก็ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเอาผงเทเลย
ตอนขั้นตอนที่เราเทเมื่อกี้นะคะ ฟองเกิดขึ้นเยอะมาก ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่ผงฟอง ที่เราละลายน้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้ ใส่ลงไปค่ะ เติมผงฟองนะคะ
โอเค
แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ อย่าคนแรงนะคะ คนเบาๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดฟองมากกว่านี้ค่ะ อันนี้พลาดตอนขั้นตอนเทนะคะ เทจากภาชนะเดิมที่เล็กๆนะคะ เทลงภาชนะใหญ่นะคะ เลยแตกฟองค่ะ แต่ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ระยะเวลา พักน้ำยาไว้ นานกว่าปกตินิดนึงค่ะ ในขณะที่ คนสารละลายให้เข้ากันนะคะ เราก็จะมาเตรียมสารชุดที่3ค่ะ นี่คือสารชุดที่3ก็คือสารกันเสีย สารแต่งกลิ่น แล้วก็สีค่ะ วันนี้มีสีฟ้าค่ะ สีฟ้าออกโทนน้ำเงินนะคะ เรามาเตรียมสีกันค่ะ เตรียมสีนะคะ เตรียมสารกลุ่มที่3ค่ะ เราละลายในน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำธรรมดาเฉยๆก็ละลายได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่ละลายน้ำได้ง่ายค่ะ แต่บังเอิญว่าวันนี้ต้มน้ำกาแฟค่ะ ต้มน้ำดื่มกาแฟก็เลยใช้น้ำอุ่นๆนิดนึง เขาให้มาซองนึงก็ใส่หมดซองนึงเลยค่ะ แต่ไม่มีผลต่อสีของเสื้อผ้าที่เราซักนะคะ สี สำหรับทำน้ำยาซักผ้าเหลวค่ะ คนให้ละลายค่ะ เตรียมพร้อมเข้าไปปรุงแต่งสีของน้ำยาซักผ้าของเราค่ะ
เห็นกัน
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
นี่ค่ะ เราก็จะมาเทสีลงไปเลยค่ะ
ต้องใส่หม้อ
ที่ละลายเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เทลงไปหมดเลยค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนแบบใจเย็นๆค่ะ คนที่คนน้ำยาก็จะหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่ามือเป็นฟองแล้วก็รื่นค่ะ เติมสารกันเสียลงไปค่ะ
ทำอันนี้ก่อน
เราจะคนให้เป็นสีและเนื้อเดียวกัน ให้สารทุกชนิดที่เติมลงไปเป็นเนื้อเดียวกันให้อย่างทั่วถึงค่ะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เราใช้เวลาในการทำน้ำยาซักผ้าประมาณ2ชั่วโมงค่ะ กลิ่นไฮยีนสีขาว กลิ่นไฮยีนขาวค่ะ หอมมาก ใครจะใช้กลิ่นอะไรก็ได้เขามีให้เลือกกลิ่นนะคะ เราสามารถ เลือกกลิ่นได้ค่ะเราเลือกเป็นกลิ่นไฮยีนขาวค่ะ
พอไม่ยุบตรงนี้
คนให้เข้ากันนะคะให้เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ คิดถึงไม้พายค่ะ คิดถึงไม้พาย ถ้ามีเวลามีโอกาสก็จะได้ซื้อไม้พายมาติดบ้านไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเราชอบทำน้ำยาไว้ใช้เองค่ะ ก็จะมีน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้นค่ะ เดี๋ยวจะมีการซักผ้าให้ดูด้วยนะคะ วันนี้ว่าสะอาดจริงของจริง แล้วก็ไม่กัดมือด้วยนะ เราใช้มือซักผ้าเปล่าๆค่ะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ตักให้ดูเนื้อค่ะว่า เนื้อของน้ำยาซักผ้าของเราเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว เป็นสีเดียวกันหมดแล้วค่ะ
ตะหลิวขึ้น ตะหลิวขึ้น พอ
แต่ฟองจะเยอะมากเยอะมากตอนที่เราเทเปลี่ยนภาชนะค่ะ
ยกตะหลิวขึ้น นี่ แล้วตะหลิวออกพอ
ลักษณะฟองเยอะแบบนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้1คืนเลยค่ะ ตอนนี้ 16 นาฬิกานะคะ
ห้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันค่ะว่า
อย่างนี้
หน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ผ่านไป1คืนค่ะ ฟองยุบตัวแล้วค่ะ นี่เราสามารถกรอกใส่ภาชนะเก็บได้เลย หรือว่าใครไม่อยากกรอกก็สามารถ เก็บในถังไว้ได้เลยค่ะ แบ่งไปใช้ทีละนิดก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามากรอกน้ำยากันค่ะ เราใช้ เหยือกนะคะ ในการกรอกจะได้ง่ายๆค่ะ สำหรับนี่ค่ะ สำหรับขวดที่บรรจุเราใช้ขวดน้ำเปล่าที่เราดื่มน้ำหมดแล้วนะคะ เอามากรอกเป็นน้ำยาขวดน้ำยาซักผ้าค่ะ ก็อยู่บ้านนะคะ ก็จะแต่งตัวแบบสบายๆค่ะ ผงน้ำยาซักผ้าวันหยุดค่ะ คนก็ไม่ได้ทำงานก็ขออนุญาตแต่ง ตัวแบบสบายๆค่ะ เนี่ยฟองยุบตัวแล้วนะคะ สีจะสวยแล้วก็กลิ่นก็หอมมากด้วยนะคะนี่ บังเอิญว่าอาจจะมุมแสงไม่ค่อยได้นะคะพยายามหันให้เต็มที่แล้ว กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมดถังแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อมาซักผ้าให้ดูค่ะ ก็คือน้ำยาที่ติดถังอยู่นะคะเราก็มาซักผ้าขาวกันค่ะนี่คือ ผ้าขาวของเรานะคะเป็นผ้าไหมที่ เราต้องซักมือเราก็เลยแบบทิ้งไว้นานมากจนนี่คือไม่รู้ว่าเป็นจุดดำๆของ อะไรไม่รู้นะคะ เราแขวนไว้ค่ะยังไม่ได้ซักผ่านไป1 เดือนเนี่ยเพิ่งจะมาซักค่ะซักมือก็จะสกปรกนิดนึง เป็นผ้าขาวผ้าไหมลาวนะคะ เป็นเหมือนแมลงฉี่รถใส่อย่างเงี้ยค่ะเป็นจุด ทุกคนมีผ้าขาวคงจะเคยเห็นที่มันเป็นจุดเล็กๆดำๆอะค่ะ เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะซักให้ดูค่ะ แบบตอนนี้คือยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ คือเอาให้ดูแบบสดๆเลยค่ะว่าซักได้จริงใช้งานได้จริง บังเอิญว่ากล้องเราเป็นกล้องโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่า รอดูผลนะคะ แต่ซักสะอาดจริงๆค่ะ นี่คือผ้าขาวนะคะเราขยี้ไม่มากเลยค่ะ ขยี้นิดเดียวเบาๆมือเพราะว่าต้องถนอมผ้าด้วย เนี่ยคอเสื้อที่ดำๆเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะหลุดไปแล้วค่ะเรียบร้อยหายไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวหามุมให้ดูก่อนไม่ได้โกหกไม่ได้จกตานะคะแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยแต่เพียงแต่ว่าเราซักผ้าให้ดูค่ะว่าซักผ้าขาวได้จริง ใช้กับ เครื่องซักผ้าได้ด้วยค่ะ ใช้กับเครื่องซักผ้าได้ด้วยดีซะอีกนะคะที่ว่าไม่ต้องมีคราบผงซักฟอกติดผ้าของเรานะคะ สำหรับการทำน้ำยาซักผ้าเหลวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Your Smile ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ